สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ เรามาเอากล้านาลุงแต ลกสำบายอยู่บ่ บ่
เออ ตั้งไว้หั่นล่ะ ขอบใจมากๆ ถ้ามีพอก็ทำมาลกเอาอีกเด้อ
เออ พอ
มาแน่ว่าเฮ้ยแม่อีหนิงนี่หมดนี่แม่ หน้ามันเปื่อยเบิดเลยพวกนี้
อันหน้ามันอยู่ซิเลอ
ตะกี้น่ะมันตกนำกัน
โอ้ อยู่หั้นไปเทิงหั้นบ่
เออ หน้าคือว่ายากกับมันนี่นะ ตะกี้ละตกนำกัน แล้วปีนี้แล้วเพิ่นละตกมาอีนั่นแหละ เขาขายยางแล้วน้ำยางมันไหลลงเสื้อตะกร้าเปื่อยเบิด
เออ
มันละนี่นะ
กล้ามันหลายโพด มันอันนั้นโพดเนาะ
น้ำมัน น้ำมันน้อยลงมาเลยนะ
เออ
เขาไม่กิน
เขาได้กินคือเขาเอาอยู่แบบพวกนี้
นั่นน่ะแม่นเบิดนั่นน่ะ นั่นแม่นเบิดน่ะ 22 มัดบ่หรือ 23
บ่
เอาเข้ามาอย่าง
เออ แม่นเบิดอันนั้นน่ะ เพราะว่ามันเจ็ดน่ะ เออ แม่นเบิด
ลงมาแล้วแม่ ซื้อแล้วถุงตีนนะ ได้ครบหมด
ปวดขี้แล้ว
แล้วอันนี้พัดว่าปวดขี้ปวดเหนียวไปเลยอีแอนเอ้ย ภูมิพลก็มืดมาแล้ววันนี้เฮา มารอพ่อไว้ผลวะนะ
จักมัด
อันเดี๋ยวยังเหลืออีกสักมัดหัน โอ้ ฝนก็มาแล้วเนาะ
เอา หมดซ้ำนี่บ่ อันนั้นได้อยู่บ่ โอเค
จักมัดนะ ฮอด 23 มัด
ฮอดอยู่บ่ ได้ฮอดละ
คือมันคนละหยิบมาสามสี่อัน คือฮอด 20 บ่
นับเบิ่งด้วย
น้ำค่อยนะ
มาจากบ้าน
น้ำค่อยนะหก หก น้ำค่อยนะ
หนึ่ง เป็น 10 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22
22 มัด กล้าเหลือของมัน แอน ถ้าไปกับไอ้ฝน กระลงหญ้า หึ่นหญ้า
เอาไปผู้เดียว
ไปจ้ะ หึ่นหญ้า ลงหญ้าจนว่า แข็งสั้นเฮ้ย
โอ้ย
เอ้า ค่าจ้างพัดอยู่สิเลยแอน อ่ะ ไป
ถามว่าได้รถอยู่ข้างหลัง
ก็ไม่ได้ยิน กันเมื่อ กันเลยเบิ่งฝนก็ฝนตกห้ามเฮา ดับมาโอ้ยโซโอ้ยโซอยู่ ข้าวเขามันคืองามแต่ซั่นนี่ ข้าวเขาอีเพ็ญ
เอองาม
งามเลยเดี๋ยว เบอร์ก็ เจ้าปูนาก็
เป็นปุ๋ยแต่มันก็งามเลย
เสื้อลายก็ไม่ดีนะ เสื้อลายลายก็มันโพดปุ๋ยก็เปื่อยเข้าไปดิ ไม่ได้เอาเกี่ยวมาเกี่ยวหญ้าเนี่ยโง่นี่ ทิ่มข้าว เอ้า อันนี้เขาก็มีก้นสมันนี่พัด เออ นี่ละบอก
เออ นี่ละครับ
โอ้โห กันเว้าอยู่ตั้งแต่กันมาเลาะนำอาชี อ้า เฮ้ย นี่บ่คือบางแท้กันว่า
ลง ลง
อ้าว มันคือเก่า เซมบา โอ้ย พี่น้อง เป็นเวิงวาง เวิงวางพุ้น เป็นเวิง เป็นเวิงอยู่เนาะ
ไฮ่น้อย ต่ำ มันต้องได้ถู ถูโน้นลงไป ต่ำแล้วน้ำลึก มันได้ละง่ายเลย โอ้ เดี๋ยวนี้เรามาแจก
ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วดำนา
หรือว่ามีดมาตัดหางกล้า
เอามือโกนเอา มือโกนเอาก็ได้
ลมก็คือแห้งแท้มื้อนี้
มัน
นี่เนี่ยมันละเน่าบ่
เน่าแท้ นั่น นั่น นั่น
มาบอย ไปนอนอยู่แม่
เอากระดำย่างไปข้างหน้า จังเห็น มันเป็นดำนะ ถ้าขี่ไปที่ก็ไปลอยน้ำเปียก
อ๋อ มันมีไก่
ที่จะทำกับดักตัวเอ
ตัดผมเลย <laughs> ตัดผมเมื่อวานนี่เว้ย ซิ่นยายอุ่นเพิ่นเอามาเนี่ย ซิ่นยายอุ่นเลยนี่ ซิ่นยาบัด
น้ำลาย
กาพะน้อยน้ำพะลาอ้ออีกน้ำนะ